นูแซ่บของจุนวันนี้นะคะ จุนทำก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำค่ะ เป็นเส้นเล็กค่ะ มาจ้าเรามากินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ ได้เวลามาพ้อกันแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้จุนจะกินก๋วยเตี๋ยวหมูค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมู ใส่เส้นเล็กเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายสี่โมงยี่สิบนาทีเพิ่งกลับมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตก็มาเฮ็ดนี่ค่ะ กินเบิดนี่ขึ้นสวรรค์พี่น้อง <laughs> มันหลายแห่งใดใดคนมันอยาก ตอนนี้บ่ายสี่โมงยี่สิบมาค่ะมามากินนำกันค่ะ เตี๋ยวหมูต้มยำ The time now four uh twenty p m. I'm going to have uh ต้มยำ pork noodle soup. Yeah, rice stick. Yeah, I use rice noodle. Wow. แซ่บมันแล้วพี่น้อง มึงค่ะ โอ้ยจุนต้มเส้นคักโพดมึงตอนแรกๆก็ดีอยู่ได้เส้น จุนอุ่นอีกรอบไหมค่ะ ก่อนสิอัดคลิปจุนก็เลยอุ่นเส้นก็เลย แตกบ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยังกินได้คือเก่านี่ ตอนแรกๆเส้นก็ดีดีอยู่ดอก มาจ้ามา มากินนำกันค่ะ Come enjoy, come enjoy. อืมบวย มันฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้ออกไปซื้อของใส่เสื้อผ้าแบบนี้ค่ะ อากาศดีบัดที่นี้มื้อนี้ แต่ว่าเริ่มสิครึ้มแล้ว อือหือ มันร้อน ลูกชิ้นหมูเทศเองนะคะ จุนตำหมักทั่ว อืม ทั้งห่อนทั้งแสบเอ้า โอ้เสียดายเส้น ตอนแรกต้มดีดีจุนเอามาอุ่นอีกรอบ แต่ว่าเป็นหยังจ้ะ อืม อืม ถือว่าบ่เป็นไดบ่เละปานใดโอ้ยแซ่บกะหล่ำซอย แครอทซอย แล้วก็ English spinach <laughs> แซ่บ ส้มบักนาว ว้าว ฮ้อน เป็นหยังคือมากินตอนอากาศดีๆก็บ่รู้ <laughs> นึกไว้แต่วันแต่มื้อคืนค่ะ มื้อนี้เป็นมื้อครบรอบห้าปีที่จูนคบแฟนเนาะค่ะเนาะ จริงๆจูนก็บอกไปอยู่ค่ะว่าจูนรู้จักกับแฟนจูนก่อนหน้านั้นเนาะ แต่เราบ่นับ นับมื้อที่คบกันค่ะ นับมื้อที่ตกลงว่ามักกัน กับวันที่ยี่สิบสี่ค่ะ แต่กูแต่จูนรู้จักแฟนจูนก่อนหน้านั้นค่ะ อืม อืม ฟันคุดข้างนี่ รู้สึกเจ็บจักหน่อย กลับเมืองไทยค่ะ เที่ยวนี้ต้องไปเช็คค่ะ อืม ไปซุปเปอร์ไปซื้อกึ๋นไก่ไปซื้อกุ้ง อืม มันยังห่อนอยู่จ้ะพี่น้อง แฟนจูนบอกว่า วันวันเสาร์ค่ะมื้ออื่นบ่ล่ะจังสิดินเนอร์กันอยู่เรือน ดินเนอร์ครบรอบสิเปิดไวน์ขวดที่แพง <laughs> มื้อนี้บ่ได้ค่ะเด็กน้อยอยู่เรือน ตอนนี้เงียบอยู่ พากันนั่งกินข้าวไปนำแล้วก็เบิ่งการ์ตูนไปนำ บักถั่วเราตำเองมันละแซ่บจ้ะมันหอม พอดีจูนซื้อใบผักชีป้อมมาใหม่ กับซื้อสะระแหน่มาใหม่ อืม เผ็ด มันปานนี้ล่ะ จูนปิดหน้าต่าง เพราะว่าเพื่อนบ้านเพิ่นก็ล้างถ้วยล้างชามอยู่ค่ะมันเป็นเวลาอาหารเที่ยงของคนสเปน บ่ายสามโมงนี่ค่ะ บ่ายสามบ่ายสี่นี่ล่ะ อืม แซ่บค่ะ อืม หลังฮ้อน แซ่บพี่น้อง โอ้ <coughs> โอ้ยบักพริก <coughs> ขอโทษด้วยค่ะเดี๋ยวจุนกินน้ำจากข้าวก่อน มาจ้ะ กินน้ำแล้วก็ไปเปิดหน้าต่างออกสักหน่อยค่ะแง้มๆ จึงสั่นอบเลยแหละอยู่ในห้องครัว <coughs> บักพริกละสร้างมาขึ้นข้อค่ะปะนี้ โอ้ หมูสับ สมัยเด็กหน่อยเนาะค่ะเนาะไปโรงเรียน ก๋วยเตี๋ยวมันจะเอาใส่ถุงค่ะจุนมาค่ะมันขึ้นอืด <laughs> หักถุงให้มันขึ้นอืดแล้วก็กัดหู้ถุง กัดก้นถุงจ้ะให้มันเป็นหู้เราปิด ก๋วยเตี๋ยวเด็กหน่อยค่ะแซ่บสมัยเด็กหน่อย <laughs> ปล่อยมันขึ้นอืดจักหน่อยโว้ยแซ่บคือหยังนี่เส้นนั้นขึ้นอืด ปลาทูตัวน้อยๆปลาทูไหแมวค่ะซุปแป้งทอดแซ่บคือหยังนี่ ตัวละบาท เดี๋ยวนี้แทบสิหากินรสชาติเก่าๆบ่ได้แล้วจ้ะ รสชาติที่เฮาจำได้สมัยเด็กน้อยบ่ได้แล้ว รสชาติสมัยเราเป็นนักเรียนเนาะค่ะเป็นเด็กน้อยคันเราได้กินแซ่บๆเราก็จำนะคะ จน ใหญ่จนเฒ่าก็บ่ลืมค่ะ คือป่นปลาทูคือกันจ้ะ ป่นปลาทูที่แม่จูนเฮ็ดไว้ให้ จูนสิจำรสชาติได้เวลาจูนเลิกเรียนมาจูนสิกินกับข้าวสวยร้อนๆกับบักบักไอ้บักเขือแหมค่ะมะเขือเปราะ แซ่บคือหยังนี่ ต้องให้แม่จูนเฮ็ดรสชาตินี่ ป่นปลาทูแล้วก็ แกงหน่อไม้ค่ะแกงไก่ แกงแดงเนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ต้ม แม่จูนแซ่บๆเลิกเรียนมายามมื้อแลงเนาะโอ๊ย ตอนจูนมาเรียนอยู่กรุงเทพอะจ้ะน่ะเลิกมา ยิ่งหิวๆซะ เลาเฮ็ดไว้ให้กิน รู้ว่าลูกบ่มักเนื้อไก่หลายเลาก็ใส่ปีกไก่ใส่ตีนไก่ ครับ รสชาติเก่าๆ อีกอันที่เลาเฮ็ดแซ่บ น้ำสุกี้ สูตรใส่ เต้าเจี้ยวแม่นบ่ค่ะเขาเอิ้น เต้าเจี้ยวคือ คือเต้าหู้จ้ะที่อันแดงๆนั่นไหม แม่จูนเฮ็ดแซ่บ อืม เผ็ด แต่แซ่บ หอมพริกไทย <laughs> จูนใส่หลายหลายพริกไทยขาว พริกไทยป่น โอ้เหงื่อเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง แต่แซ่บ เมื่อที่จูนเฮ็ดผักอัน ก้านคาลิฟลาเวอร์มาค่ะก้านดอกกะหล่ำอ่ะ จูนเอาแช่ในตู้อบ เริ่มสิเป็นแล้วจ้ะ มันสิขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเนาะค่ะเนาะ ของแต่ละพื้นที่ค่ะคันอากาศมันร้อนมันก็เป็นไวค่ะ อยู่ทางบ้านเฮาเวลาเพิ่นขายดอกกะหล่ำ ใบมันสิบ่เข้ามาคลุมคือพี่ค่ะ อยู่พี่ ก้านใบอ่อนๆมันสิเข้ามาคลุมดอกกะหล่ำ แกะออกมาก็มาเฮ็ดกินได้ค่ะ บ่ทิ้งเสียดายค่ะ ยังอ่อนๆอยู่ แซ่บอีกต่างหากเวลาดองแล้วมันสิกรอบค่ะ เผ็ดพี่น้อง เหงื่อแตกค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ยุ่งเทพพันจุนสร้างก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำจุนบอกว่าก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำไม่ใส่ถั่ว ไม่ใส่ถั่วลิสง <laughs> ตำเองแซ่บเป็นกว่าที่ไหนค่ะ ไม่หืนด้วย กระดูกเล้ง กระดูกเล้งต้องไปซื้ออยู่ บี เอ็ม ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาสิขายเป็นแพ็คใหญ่ คันอยู่แมคคาโดนาเขาสิขายชิ้นเดียว แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขามาแค่ใส่เป็นน้ำซุปซื่อๆเนาะค่ะเนาะ แต่อยู่ บี เอ็ม เขาสิขายเป็นแพ็คบักใหญ่เลย จุนขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วจุนสินั่งเล่มจะได้เปิดหน้าต่างออกค่ะมันร้อน <laughs> เดี๋ยวเราจะพ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะ เมืองก่อนว่ามื้ออื่นสิกินอีหยังยามมื้อเว็นค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราพ้อกันค่ะ